สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของเอเดียนวัทยากรหนุ่มผู้มีความอัจฉริยะทางด้านดนตรี เขากำลังเปิดดูวิดีโอคลิปของหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกเลิกเขา ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ฟาเบียนาเด็กเสิร์ฟสาวสวยของบาร์เหล้าแห่งหนึ่ง เธอได้พบกับเอเดียนที่มานั่งดื่มเหล้าย้อมใจหลังจากที่ถูกทิ้ง เอเดียนที่สั่งเหล้ามาดื่มจนเมาไม้จนกระทั่งมาถึงเวลาปิดร้าน ฟาเบียนาจะได้อาสาช่วยพยุงเขาไปส่งที่หน้าร้าน ก่อนที่เอเดียนจะเดินชนชายคนหนึ่งจนมีเรื่องชกต่อยกัน ฟาเบียนาที่เห็นแบบนั้นจะได้ขับรถพาเอเดียนมาที่บ้านของเธอ ในเช้าวันต่อมาหลังจากที่เอเดียนได้สติกลับคืนมา ฟาเบียนาจะได้พยายามอธิบายกับเขาว่า เมื่อคืนนี้คุณเมาหนักมากขับรถกลับบ้านไม่ไหว ฉันเลยตัดสินใจขับรถพาคุณมานอนค้างที่นี่ เอเดียนที่ได้ยินแบบนั้นจะได้ขอตัวกลับบ้านทันที โดยไม่แม้แต่จะขอบคุณฟาเบียนาเลยแม้แต่คำเดียว ภาพได้ตัดมาที่ห้องซ้อมออเคสตราของเอเดียน เขาแทบไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานและขอตัวออกมาจากวง เขาได้เดินทางกลับมาหาฟาเบียนาที่บาร์อีกครั้ง ก่อนที่จะเอ่ยคำขอโทษกับเธอว่าเมื่อเช้าเขารีบไปหน่อย โดยที่ฟาเบียนาก็ให้อภัยเขาโดยที่เธอไม่คิดอะไรมาก เอเดียนจะได้ตอบแทนเธอด้วยการฟาเบียนาไปดูวงออเคสตรา ซึ่งนั่นก็ทำให้ฟาเบียนารู้สึกประทับใจมากๆ ในขณะที่เอเดียนกำลังจะจูบกับฟาเบียนา เธอก็ถามกับเขาว่าคุณแต่งงานหรือยัง เอเดียนก็เลยบอกกับเธอว่าเขายังไม่เคยแต่งงาน ในคืนนั้นทั้งคู่ไปจบกันที่เตียงที่บ้านของเอเดรียน ก่อนที่เช้าวันต่อมาฟาเบียนาจะตื่นขึ้นมา เธอเข้ามาในห้องน้ำแล้วเห็นว่าแปรงสีฟันในห้องน้ำมีสองอัน ทำให้เธอสับสนว่าไม่แน่ว่าเอเดียนอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว ฟาเบียนาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่เล็ดลอดออกมาจากท่อระบายน้ำ เธอจึงได้เดินสำรวจบ้านจนได้พบกับเจ้าฮัน สุนัขประจำบ้านที่เอเดียนเป็นคนเลี้ยงเอาไว้ ฟาเบียนาได้สะดุดตากับเอกสารกองใหญ่ที่วางอยู่บนโต๊ะ ในขณะที่เธอจะเข้าไปสำรวจดู เอเดียนก็ร้องทักเธอด้วยความตกใจ ราวกับว่าเขาไม่ต้องการให้ฟาเบียนาได้เห็นเอกสารบนโต๊ะ บนโต๊ะอาหารเอเดียนได้เล่าให้ฟาเบียนาฟังว่า เขารักความสันโดษจึงเลือกที่จะมาอยู่บ้านแถวชานเมืองแบบนี้ บ้านหลังนี้นั้นสวยงามไม่ใช่แค่เบื้องหน้า แต่รวมไปถึงเบื้องหลังของมันด้วย เอเดียนได้บอกฟาเบียนาว่า หลังจากที่เธอเลิกงานเขาจะรับตัวเธอมาค้างที่นี่ต่อ ในขณะที่ฟาเบียนาจะออกไปทำงาน นักสืบบูทาโก้กับนักสืบรามิเรสได้เดินทางมาตรวจสอบที่บ้านของเอเดรียน ดูเหมือนว่ารามิเรสนั้นจะรู้จักกับฟาเบียนา ส่วนบูทาโก้ก็มาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเบริน อดีตแฟนสาวของเอเดรียนที่หายตัวไป ในตอนแรกเอเดียนได้บอกว่าเธอออกนอกประเทศไปแล้ว แต่ทางตำรวจก็พบว่าเธอไม่ได้ออกนอกประเทศอย่างที่เอเดียนอ้าง ฟาเบียนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและสับสนว่า จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอเดียนจึงได้อธิบายกับเธอว่าเบรินแฟนเก่าของเขา ได้ทิ้งเขาไปโดยที่ไม่บอกลาเขาสักคำ พวกตำรวจนั้นสันนิษฐานว่าเอเดียนน่าจะลงมือฆ่าแฟนของเขาไปแล้ว และอาจจะฝังศพของเธอเอาไว้ที่ไหนสักที่ในบ้านหลังนี้ กลางดึกคืนนั้นในขณะที่ฟาเบียน่ากำลังนอนแช่น้ำ เธอก็สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจนทำให้น้ำกระเพื่อม จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาจนทำให้ไฟทั้งบ้านดับลง เอเดียนจึงได้เข้ามาปลอบใจเธอแล้วบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็ม ฟาเบียน่าก็ได้บอกกับเอเดียนว่า เธอไม่ชอบเจ้าฮันที่ชอบเห่าในห้อง เอเดียนจึงได้ไล่มันให้ออกไปจากห้องนอนของเขา ในเวลาต่อมารามิเรสได้เดินทางมาหาฟาเบียน่าที่ทำงานของเธอ ทำให้เราได้รู้ความจริงว่าทั้งสองคนเคยคบหากันมาก่อน รามิเรสได้บอกฟาเบียน่าว่า เธอคิดว่ามันไม่แปลกหน่อยหรอที่แฟนเขาเพิ่งจะหายตัวไป แต่เขาตัดสินใจคบหากับผู้หญิงคนใหม่ได้เร็วขนาดนี้ ฟาเบียน่าก็เลยบอกรามิเรสว่าก็แล้วยังไง เธอเป็นคนทิ้งเขาไปไม่ใช่เขาทิ้งเธอ สาเหตุที่คุณมาเตือนฉันแบบนี้เป็นเพราะว่าคุณหึงหรือเปล่า รามิเรสก็เลยบอกว่าก็แหงอยู่แล้ว ในที่สุดคุณก็ได้คบหากับผู้ชายรวยๆอย่างที่คุณฝันเอาไว้ คุณคงไม่ชายตาแลตำรวจจนๆอย่างผมอีกแล้ว หลังจากที่การแสดงออเคสตราของเอเดียนจบลง เอเดียนก็ได้รับคำชมจากโรเบโต นายทุนใหญ่ที่เป็นคน support วงของเขา ฟาเบียน่าได้รับรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเอเดรียนกำลังจะออกเดินทางไปจากเมืองนี้หลังจากการแสดงจบลง ในขณะที่ฟาเบียน่าเข้าไปอาบน้ำที่ห้องน้ำของบ้านเอเดรียน อยู่ๆน้ำก็ร้อนขึ้นมากระทันหันจนทำให้เธอถูกน้ำร้อนลวก เธอได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากอ่างล้างมือ ฟาเบียน่าจึงเริ่มรับรู้ได้ถึงความไม่ชอบมาพากลของที่นี่ ในขณะที่ฟาเบียน่ากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านของเอเดรียน จู่ๆเธอก็ได้พบกับสร้อยที่มีกุญแจห้อยตกอยู่ที่พื้น ฟาเบียน่านั้นไม่รู้ว่ามันคือกุญแจอะไรกันแน่ เธอจึงได้ตัดสินใจเก็บมันมาห้อยคอเอาไว้ สักพักหนึ่งฟ้าก็ผ่าลงมาจนทำให้ไฟทั้งบ้านดับลง ฟาเบียน่าได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนเข้ามาในบ้าน เธอจึงได้คว้าท่อนเหล็กขึ้นมาเพื่อเตรียมป้องกันตัว แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าฮันได้โผล่ออกมาจนทำให้เธอตกใจ ฟาเบียน่าได้ล้มหัวกระแทกเปียโนจนหมดสติไป เมื่อเธอได้สติกลับคืนมาเธอก็ได้พบกับเอเดรียน ฟาเบียน่าได้บอกกับเอเดรียนว่าบ้านหลังนี้มีผี เอเดรียนจึงได้ถามเธอว่าทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น ฟาเบียน่าก็เลยบอกเขาว่าเธอได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากท่อระบายน้ำ เอเดรียนจึงได้บอกว่าบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยช่องลมมากมายมันอาจจะเป็นเสียงลมก็ได้ จากนั้นเอเดรียนก็ตะโกนลงไปในอ่างล้างหน้า เขาเตือนผีว่าไม่ว่าแกจะเป็นใคร อย่ามาทำให้ฟาเบียน่าแฟนของฉันหวาดกลัวนะเว้ย เอเดียนได้พูดปลอบใจฟาเบียน่าว่าไม่มีอะไรต้องกลัว ก่อนที่เช้าวันต่อมาเอเดียนจะรับสายจากตำรวจ ให้ไปดูศพของหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งว่านั่นใช่ศพของเบรินแฟนเก่าของเขาหรือเปล่า เอเดียนได้เดินทางมาดูศพของหญิงสาวที่ถูกไฟคลอกจนไหม้เกรียม ก่อนที่เขาจะบอกตำรวจว่านั่นไม่ใช่เธอ นี่ไม่ใช่เบริน เมื่อเอเดียนกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ยินเสียงของฟาเบียนาที่กำลังพูดกับใครบางคนว่าเสียใจด้วยนะ เอเดียนที่ได้เดินมาถามฟาเบียนาว่าเธอกำลังพูดกับใคร ฟาเบียนาก็เลยบอกว่าเปล่าเธอก็แค่กำลังหาหนังสือ เอเดียนได้ให้คำมั่นสัญญากับฟาเบียนาว่าต่อจากนี้ไปเบรินจะไม่มากวนใจเราอีกแล้ว เธอจากเขาไปแล้วแล้วก็จะไม่คิดถึงเธออีกต่อไป ฟาเบียนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆ พวกเขาทั้งคู่กอดกันแต่เหมือนมีบางอย่างไม่บริสุทธิ์ใจ ฟาเบียนาที่จ้องมองไปที่กระจกที่อยู่ในห้องนอน แต่เหมือนกับว่ามีเงาผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในกระจกนั้นด้วย ภาพที่ได้ย้อนกลับมาในอดีต ในขณะที่เอเดียนกับเบรินยังคงคบหากันอยู่ เอเดียนได้มาบอกข่าวดีกับเบรินว่า เขาถูกเชิญไปเป็นวาทยกรที่ประเทศโคลัมเบีย เขาขอให้เบรินออกจากงานเพื่อที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันที่นั่น เอเดียนได้รับปากกับเบรินว่าเขาจะไม่ทอดทิ้งเธอ และจะคอยดูแลเธอตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ทันทีที่เอเดียนมาถึงโคลัมเบีย เขาก็ประสบความสำเร็จกับงานวาทยกรมากๆ เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำจนกระทั่งเบรินสังเกตเห็นว่า เอเดียนกับเวโรนิก้านักไวโอลินสาวนั้นเริ่มมีความสัมพันธ์แปลกๆ ทั้งสองคนแอบพูดคุยกันลับหลังเธออยู่บ่อยครั้ง เมื่อเอเดียนเก็บเงินได้มากพอ เขากับเบรินจึงได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่ชานเมือง เขาทำสัญญาเช่าบ้านจากคุณนายเอมม่า โดยการรับปากว่าจะดูแลเจ้าฮันหมาของเธอด้วย วันหนึ่งเบรินตั้งใจจะพาเจ้าฮันมาเซอร์ไพรส์เอเดียนที่ห้องทำงาน แต่เธอกลับได้เห็นเวโรนิก้าที่อยู่ในห้องทำงานของเขาสองต่อสอง เย็นวันนั้นเบลินโกรธมากจนเลือดขึ้นหน้า เธอพูดขู่เอเดียนว่าคอยดูเถอะสักวันหนึ่ง คุณจะตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้เจอหน้าฉันอีกเลย ในขณะที่เอเดียนขอตัวไปอาบน้ำ เบลินจะได้แอบเช็คดูมือถือของเขา ก่อนที่เธอจะพบว่าเอเดียนแอบกิ๊กกันกับเวโรนิก้าจริงๆ ในเช้าวันต่อมาทั้งสองคนจะได้ทะเลาะกันเป็นการใหญ่ เอเดียนได้บอกกับเบรินว่าพวกเราก็แค่คุยกันขำๆไม่ได้มีอะไรเกินเลย แต่ทว่าเบรินก็บอกเอเดียนว่าเธอรับไม่ได้ ในเวลาต่อมาเบลินได้มาปรับทุกข์กับเอมม่าเจ้าของบ้าน เธอบอกกับเอมม่าว่าเธอทิ้งชีวิตที่ดีที่สเปนมาอยู่ที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะตัดสินใจผิดซะแล้ว เอมม่าก็เลยบอกเบรินว่าสามีของเธอเป็นวิศวกร เขาเป็นคนเก่งและเป็นคนที่บ้างานมากๆ จนถึงขั้นเธอต้องยื่นคำขาดกับเขาหลายต่อหลายครั้ง เอมม่าได้แนะนำให้เบรินลองใจเอเดียนดู เพื่อสอนให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วความรักต้องมีความไว้ใจ จากนั้นเอมม่าก็พาตัวเบลินไปดูห้องลับที่สามีของเธอสร้างขึ้นมา มันเป็นห้องลับที่มีกระจกสองด้าน และสามารถมองออกไปข้างนอกได้โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็น ตัวห้องนั้นถูกสร้างให้เก็บเสียงได้เป็นอย่างดี และถูกต่อลำโพงเอาไว้เพื่อให้ได้ยินเสียงจากด้านนอก ที่นี่มีเครื่องปั่นไฟห้องน้ำและรวมไปถึงที่นอนให้เสร็จสรรพ จึงทำให้เบลินคิดแผนการบางอย่างขึ้นมาได้ เธอจึงได้ขอบคุณเอมม่าที่ช่วยบอกห้องลับนี้ให้กับเธอ เบลินได้เริ่มทำตามแผนที่เธอวางเอาไว้กับเอมม่าด้วยการบันทึกวิดีโอไว้ให้กับเอเดียนว่าเธอจะทิ้งเขาไป จากนั้นเธอก็เก็บเสื้อผ้าและแอบไปซ่อนตัวอยู่ในห้องลับ แต่ในขณะที่เบลินกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ในห้องลับ เธอก็ดันเผลอทำกุญแจเปิดห้องลับตกเอาไว้ที่ด้านนอก ทันทีที่เอเดียนกลับบ้านมาเธอจะได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ทว่าห้องลับก็ถูกออกแบบมาให้เก็บเสียงได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เบลินต้องติดอยู่ในนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เอเดียนเอาหลักฐานยืนยันให้นักสืบบูทาโก้ดูว่าจริงๆแล้วเบลินอัดคลิปวิดีโอไว้ว่าเธอจะหนีไปต่างประเทศ ทางด้านของเบลินที่ติดอยู่ภายในห้องลับ เธอได้พบกับเครื่องแบบของทหารนาซี ที่น่าจะเป็นของสามีของเอมม่า เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจในการสร้างห้องนี้มาจากบังเกอร์สมัยสงคราม เบลินได้เฝ้ามองดูเอเดียนที่เสียใจที่เธอทิ้งเขาไป ซึ่งเธอเองก็เสียใจเหมือนกันและคิดว่าไม่ควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรก เอเดียนที่พูดกับตัวเองว่าเขาจะตัดใจจากเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้เบลินเสียใจมากที่เขาเข้าใจผิด เธอพยายามตะโกนร้องเรียกเอเดียนแต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียงของเธอ เบลินนั้นเผลอไปเตะท่อจนเกิดขึ้นที่อ่างล้างหน้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอค้นพบวิธีการส่งสัญญาณแบบใหม่ ในคืนที่เอเดียนพาตัวฟาเบียน่ามาเล่นจ้ำจี้กันในห้อง ต่อหน้าต่อตาของเบลินที่แทบจะหัวใจสลาย เสียงของพวกเขาได้เล็ดลอดเข้ามาในห้อง และทำให้เบลินถึงกับทำใจยอมรับไม่ได้ ในเช้าวันต่อมาฟาเบียน่าได้ลุกขึ้นมาแปรงฟัน โดยแปรงที่เธอใช้ก็คือแปรงของเบลินจะทำให้เธอโกรธจัด เธอตะโกนด่าฟาเบียน่าผ่านท่อน้ำทิ้งจนทำให้เสียงเล็ดลอดออกไปด้านนอก และทำให้ฟาเบียน่าได้ยินเสียงของเธอจนก้มตัวลงมาฟัง เบลินจึงรีบใช้โอกาสนั้นตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าฟาเบียน่าก็กลับไปแปรงฟันต่อไปโดยที่ไม่เอะใจอะไร ผ่านมาหลายวันเบลินติดอยู่ภายในห้องด้วยหัวใจที่แตกสลาย เธอต้องทนเห็นภาพแฟนของตัวเองเล่นจ้ำจี้กับฟาเบียน่าอยู่ทุกวัน เอเดียนเริ่มดีขึ้นและทำใจได้แล้ว และไม่สนว่าเธอจะเป็นตายร้ายดียังไง แต่ถึงกระนั้นแล้วเบลินก็ยังคงไม่สิ้นหวัง เธอพยายามใช้สิ่งของกระแทกกำแพงเพื่อที่จะเจาะผนังออกไป ซึ่งแรงสั่นสะเทือนก็ทำให้น้ำในอ่างกระเพื่อม และทำให้ฟาเบียน่าเข้าใจผิดคิดว่าที่นี่มีผี แต่แล้วความหวังของเบลินก็ต้องมลายหายไป เมื่อเธอพบว่าผนังของที่นั่นเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก เบลินจึงได้จัดการเปิดดูแผนผังของห้องลับ ก่อนที่เธอจะพบว่าท่อส่งน้ำร้อนมันมาจากห้องนี้ เบลินจะได้เปิดน้ำร้อนลวกหลังฟาเบียน่าเพื่อทำให้เธอรู้ตัว ทางด้านของเจ้าฮันก็เห่าใส่กระจกทุกวัน เพราะมันได้กลิ่นของเบลินที่ติดอยู่ภายในห้องลับ เบลินได้ประทังชีวิตอยู่ภายในห้องลับด้วยอาหารกระป๋อง ก่อนที่เช้าวันต่อมาเธอจะได้ยินเสียงของเอเดรียน ที่ได้รับสายจากตำรวจให้ไปยืนยันศพปริศนา ส่วนฟาเบียนาก็แอบดีใจใส่หน้ากระจกที่เบรินตาย และเธอจะได้เป็นเจ้าของเอเดียนแต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่เอเดียนออกไปยืนยันศพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฟาเบียนาก็สัมผัสได้ถึงแรงกระเพื่อมของผิวน้ำ เธอจึงได้ลองสนใจมันแบบจริงๆจังๆจึงได้พบว่า จริงๆแล้วมันคือการส่งสัญญาณอย่างหนึ่ง ในตอนนี้ฟาเบียนารู้แล้วว่า มีคนติดอยู่ที่ด้านหลังของผนัง เธอจึงได้ตัดสินใจตามเสียงเห่าของเจ้าฮันไป จนกระทั่งได้พบกับรูกุญแจที่ใช้ไขเปิดห้องลับ ในขณะที่ฟาเบียนาจะไขเปิดประตูปล่อยตัวเบรินออกมา เธอก็เกิดความลังเลใจว่าเอเดียนนั้น อาจจะเปลี่ยนใจจากเธอแล้วกลับไปหาเบรินคนรักเก่าของเขา ฟาเบียนาจึงได้ตัดสินใจไม่เปิดประตู ก่อนที่เธอจะบอกกับเบรินที่อยู่ด้านในว่าเสียใจด้วยนะ จากนั้นเอเดียนก็เข้ามาแล้วบอกกับเธอว่าศพนั้นไม่ใช่เบริน กลางดึกคืนนั้นฟาเบียนานอนไม่หลับ เธอรู้สึกกังวลใจที่ตัดสินใจไม่ปล่อยตัวเบรินออกมา ส่วนเอเดียนก็อยู่ในอาการแบบเดียวกันเพราะคิดถึงแฟนของเขา เจ้าฮันพยายามเห่ากรรโชกใส่ฟาเบียนาที่เธอไม่ยอมปล่อยตัวเบรินเจ้านายใหม่ของมันให้เป็นอิสระ ในเช้าวันต่อมาฟาเบียนาได้จัดการเปลี่ยนห้องใหม่ซะหมด เพื่อทำให้เอเดียนลบภาพเก่าที่เกี่ยวข้องกับเบริน ทางด้านของนักสืบรามิเรสก็เดินทางมาพบเอเดียน เขาบอกกับเอเดียนว่าเขาจะจับตาดูเอเดียนทุกฝีก้าว หากเกิดอะไรขึ้นกับฟาเบียนาเอเดียนไม่รอดแน่ ทันทีที่เอเดียนออกไปทำงานข้างนอก ฟาเบียนาก็พยายามติดต่อกลับไปหาเบรินแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา เมื่อเอเดียนกลับมาถึงบ้านเขาก็เริ่มโวยวายใส่ฟาเบียนาที่เธอถือวิสาสะย้ายข้าวของทุกอย่างภายในบ้านโดยที่ไม่บอกเขา วันต่อมารามิเรสได้เดินทางมาหาเอเดียนที่บ้าน เขาได้เอาหลักฐานมาให้เอเดียนดู ว่าเอเดียนนั้นแอบมีสัมพันธ์ลับกับเวโรนิก้า เขาบอกกับเอเดียนว่าตอนนี้เอเดียนมีมูลเหตุในการฆ่าภรรยาตัวเองแล้ว ฟากของฟาเบียนาที่ทนต่อไปไม่ไหว เธอจึงได้ตัดสินใจเปิดประตูเพื่อปล่อยตัวเบรินออกไป ฟาเบียนาได้มองเห็นเบรินที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง เธอจึงได้เข้าไปเรียกเบรินใกล้ๆ เบรินที่แกล้งสลบไปที่ใช้ขวดตีหัวฟาเบียนา จากนั้นก็จัดการขังเธอไว้ในห้องลับแทน เบรินได้ตัดสินใจบอกเลิกเอเดียน แล้วทิ้งกุญแจห้องลับเอาไว้บนเตียงนอนของเขา เธอกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดของตัวเองอีกครั้ง แล้วทิ้งให้ฟาเบียนาต้องติดอยู่ในห้องลับจนกว่าจะมีคนมาช่วย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังดราม่าระทึกขวัญจากประเทศสเปนที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวหนังในช่วงแรกคล้ายกับหนังฆาตกรรม ปนกับเรื่องราวแนวผีหลอนๆ ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเบรินหายตัวไปไหนกันแน่ เธออาจจะถูกเอเดียนฆ่าตายและกลายเป็นผีอยู่ในบ้าน จนกระทั่งช่วงท้ายเรื่องที่ตัวหนังมาเฉลยว่า จริงๆแล้วเบรินไม่ได้ตาย แต่เธอดันเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องลับและออกมาไม่ได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้รู้พฤติกรรมที่แท้จริงของเอเดียนว่า จริงๆแล้วเขาแทบไม่ได้รักเธอเลย แค่เธอหายตัวไปเพียงแค่วันเดียว เขาก็หิ้วสาวคนใหม่อย่างฟาเบียนาเข้ามาในห้องนอนแล้ว ไม่หนำซ้ำเรื่องที่เธอสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเวโรนิก้า นักสืบรามิเรสก็ได้มาเปิดเผยให้ฟังแล้วว่า พวกเขาทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันจริง เพราะงั้นเบรินจึงได้ตัดสินใจทิ้งเขาไป และกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมของเธอ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Hidden Face ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ